ทุกคนวันนี้เราจะมาทำมาม่ามั่ว
วันนี้เราจะมาทำมาม่ามั่วมั่ว
ทำไมถึงต้องเป็นมาม่ามั่วมั่วนะ
เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้มีคนเอามาให้ฮานาเอง แต่ว่าจริงๆอะ
อะไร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 
เอเจนซี่เอามาให้ฮานะ เอเจนซี่ดีมากเอามาม่ามาให้เพราะว่ารู้ว่าฮานะอยากกินเขาก็เลยเอามาให้เขาน่ารักมากเพื่อใครสนใจมาแคนาดาเดี๋ยวขึ้นให้ พี่ๆน่ารักมาก ไปทักคุยกันได้
ตอนนี้เรากำลังรอให้น้ำเดือดอยู่นะ
มาม่ามันมีขั้นตอนเยอะอ่ะ มันค่อนข้างจะ
มัน
complicated นิดนึง
ใช่ ต้องใครทำไม่เป็นก็แบบ
มันต้องค่อยๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฮานะเคยเห็นอยู่อันนี้มาม่าคนไทยแบบนี้เลย ไม่เชิงแบบนี้คล้ายๆแบบนี้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อันนี้แบบผิดวิธีนะ ต้องแกะก่อนแล้วค่อยใส่ อย่าใส่แบบนี้อย่าดีแล้วนะที่ไม่เดือดอ่ะ ฉันชอบชอบคอนเทนต์
เที่ยวเลย
แค่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์แอนนาเฉยๆเอ้ยอย่าเหยียบ
โอ้เกือบแล้ว
ไม่เป็นไรมีของตกใช่ปะ ถ้ามีของตกใส่หัวเธอเธอหลบปะ เธอหลบใช่ไหมถ้ามีอะไรตกลงมาเธอจะหลบใช่ปะ
หลบถ้าเห็น
ใช่ไหมเชื้อโรคอ่ะ มันก็ต้องหลบดิเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ เฮ้ยแทนแทน
หัวหอมตก เฮ้ยหลบหัวหอมตก อ้าว แอนนาไปนอนแล้วอะ น้ำเริ่มเดือดแล้วจะใส่ใส่แครอทไปก่อนนะทำมาม่าได้ไหมเนี่ย มาใส่เห็ดกัน โอ้ ปิดฝาเนี่ยมันจะได้เร็วขึ้นใช่ หรือว่าเราเปลี่ยนเมนูไปทำต้มเห็ดกันดีไหมเพื่อนตอนนี้เห็ดสุกแล้วเราจะมาตักเห็ดออก เพราะว่าเราจะเอาเห็ดไป เพาะไว้ข้างหน้านะ ใส่เนื้อสัตว์ กันเถอะ คอนเทนต์เยอะจังชีวิต รอไก่สุก รอไก่สุกเจอกัน ไก่เริ่มสุกแล้วใส่กุ้งแล้วก็ fish cake เราต้องใส่มาม่าหรือยังอ่ะ ต้องใส่เลยแหละ ทุกอย่างใกล้สุกแล้วนะทุกคน ให้มาม่ามันจุ่มน้ำนิดนึงเนาะ แล้วก็จิ้มจิ้มมันเอาแต่อันอันละอันละมันเป็นภาษาเหนือนะทุกคนแปลว่าเจ็บอ่ะ แต่แบบฮานะไม่ได้เจ็บนะ มาม่าใกล้สุกแล้วอันละ นั่งกินกับเรามามาเริ่ม เออรู้ไหมใครถ้าสปอนเซอร์เข้านะเดี๋ยว เห็นอันนี้ไหมฮานะฮานะยกออกให้ได้เลย
โอ้
เลือกได้ก็อยากกินนะเอ้ยแล้วมันสูงไปไหนอะอุ้ยติดที่ติดติดติดเพดานติดเพดานแอนนาติดเพดานแล้วฮานะเคยไปเกาหลีไหม
หืมเมื่อไหร่
เออ อืมฮานะไปแวะสนามบินอะตอนต่อเครื่องไปญี่ปุ่น ฮานะหา chicken อะหา chicken ไม่เจอ
อืม very good อืม
ตอนเด็กกินบ่อยมากมาม่าแต่ว่ากินแบบกินแบบว่าตั้งใจอะจะมีอาทิตย์หนึ่งจะมีวันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ไหม อื ม
ปาร์ตี้มาม่าเนี่ยแล้วก็ตั้งใจทำมาม่ากินกัน
อ๋อ เฮ้ยพูดชื่อเต็มกรุงเทพได้ไหม จ้า
เพราะเราเคยเรียนนี่
มาทุกคนเราจะมาแข่งกัน
เธอพูดได้เหรอเราพูดไม่ได้
กรุงเทพมหานคร
อมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์
ยังไง โอ้ my god
คิดว่านะ คิดว่านะ แต่เขาจะเปลี่ยนแล้วนี่ทุกคน
อ้าวเหรอ
เขาจะเปลี่ยนมากรุงเทพเฉยๆคิดว่านะ ชอบกินเส้นหรือกินข้าวมากกว่า
ฉันชอบเส้นมากเส้น number one คนฝรั่งอ่ะกินเฝอเยอะมากแล้วเขาชอบเฝอกันมากเลย
อืม Oh my god I eat chicken อะ ไม่ใช่กุ้งกุ้ง ตกใจหมดเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้กุ้งอยู่เมื่อกี้กุ้ง
แอนนาไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินไก่กับหมูแต่ถ้าอยู่ในหม้อรวมมาได้ แต่ถ้าไม่กินหมู
ค่อยๆค่อยๆหยิบค่อยๆหยิบแล้วก็ดูกัน
ทุกคนเคยเจอผีกันไหม เคยเจอไหม
ส่องกระจก
อุ้ย
ส่องกระจกตอนอยู่กับแอนนา
อุ้ยอุ้ยแรงมาก ทุกคนไม่เคยเจอผีนะแต่ว่า รู้สึกรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่
ใกล้ๆมีปะ
เฮ้ย
ใกล้ๆมีปะ
ตอนนั้นขับรถกำลังกลับบ้าน แต่อยู่กับแม่นะตอนนั้นอยู่กับแม่รถจอดอยู่เพราะว่าประตูกำลังเปิด แล้วมันมีเสียงอะไรไม่รู้ด้านหลังรถอะแต่ว่ามันไม่มีใครอยู่มันไม่มีอะไรเลย
เสียงไงเสียงไงเสียงไง example
แบบตึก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 
ข้าวหลังเราควรตัดเส้นนิดนึงไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยช่วย
แล้วมือได้ล้างไหมเนี่ย
ล้างสิล้าง ล้างเมื่อวานนะ
โห
いただきます
อืมสอนญี่ปุ่นหน่อยสิ
ลืม ได้
คำว่า
หนูจะมาสอนเขาว่า
กินข้าวให้อร่อย
いただきます
いただきます
はい
はい
เอ๊ะ
いえ
いいえ
いえ
本当に
本当に
สอนภาษาดัตช์ให้ฟังหน่อยสิ
วันนี้ขอเสนอดัชละคำว่าคำว่าห้องน้ำ toilet
จำง่ายๆว่าตัวเล็ก ที่อเมริกาเขาเรียกห้องน้ำว่าอะไรอะ
Bathroom หรือว่า toilet แคนาดา
ที่นี่เรียกว่า washroom
You want to speak English?
อืมโอเค
Okay, so how are you?
I'm fine, thank you, and you?
I'm fine.
Mm, I'm fine. Fine.
You're so fine.
I'm so fine. I'm, I'm so fine.
Yeah.
Hey guys. Noodles mama.
Mama noodles.
ไวไว
Slow, slow.
เอ้ยมันมีเพลงเพลงหนึ่งอะที่มันร้องอะไรเกี่ยวกับอลาบามาเคยฟังไหม
Yeah. Home sweet Alabama.
ไม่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 มันอลาบามา
อืม
อุ้ยชอบมากเพลงนั้นมากเลย
ผลไม้ทำไมคนไทยชอบตั้งชื่อลูกเป็นชื่อผลไม้แอปเปิ้ลเชอร์รี่
ว่า ตั้งไปเรื่อยเลยตั้งไปเรื่อยเลยทุกคนต้องใจตั้งแบบอุ้ยมันเหมือน
ชมพู
เหมือนมองอะไรอันแรกแล้วตั้งเลยอะแบบเฮ้ยเออน้องน้องฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ย
น้อง น้องปีใหม่
ก็ respect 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 คนไทยแค่สงสัยเฉยสงสัย
respect respect น่ารักดี เอ๊ะ
เอ้ยเป็นป้าแบบเวลากินของคาวอ่ะมันจบไม่ได้อ่ะมันต้องจบอะไรแบบหวานนิดนึงต่อไอ้นะกินหวานกันฮานะเอาอันนี้มานี่ที่เมืองไทยมีไหมอ่ะคิดว่ามีแหละที่นี่ก็อันนี้เป็น
มันมัน
dark chocolate ด้วยอ่ะ dark chocolate hazelnut salted caramel หุย
นี่ทุกคนข้างในเป็นแบบนี้
เป็นแบบ
จัน
ของฮานะเป็นลายแม่เหมือนกันจนจน
อะไรเฮ้ยกลิ่นหอมมาก
อร่อยแปลกดีอะ
ไม่ไม่ค่อยเหมือนฟอเรโรที่เป็น
รสชาติมันเหมือนฟอเรโรเลยอะ
ไม่เหมือนฟอเรโรที่เป็นกล้มๆอ่ะแต่อร่อย
ก อนๆจบไปแล้วกับ อี พี นี้เป็นไงบ้างอิ่มไหมอะ
อืม
ไปละ
ไปละ
บ๊ายบาย
บาย